ไปกันต่อกับหนาวแสงนีออนครับ ขอบคุณครับแม่ จ๋า ครับผม มองดาวใส ผ่านใจเต็มฝันคนอยู่ทางบ้านจะรู้หรือเปล่า คืนนี้มีหนึ่งคนเหงา ฝากคำกับดาวบอกว่ายังห่วง ในวันที่นกบินแรมทางโบกปีกขวางอยู่กลางเมืองหลวง พบความรู้ต่ำกับดวงติดตามถามทวงหนทางสร้างฝัน อยู่ห้องเช่า กินข้าวริมทางทำงานรับจ้างได้ตังค์นิดหน่อย คือความจริงที่ท้ายถอยแต่ใจดวงน้อยไม่ยอมไว้ วัน ความฝันและคำสัญญา ก่อนหักใจ ลาบ้านเราวันนั้นความหมายไม่เคยแปรผัน คงเชื่อสักวันฟ้าคงเข้าข้าง อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกายข้างกองไฟ ยังมีไออุ่น กลับจากนายังหอมละมุนกรุ่นดอกราตรีลอยลมข้างทาง อยู่เมืองหลวงยามเหงาทนหนาวดอยเดียวดายต่างแสงไฟนีออนก็ไม่สาง ดังเศษดาวลอยในฟ้ากว้างพรุ่งนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร หลับตาฝันถึงภาพบ้านเรายังเห็นยอดพร้าวไว้ในแสงเดือน ลมหนาวคืนนี้ย้ำเตือน ผ่านอีกหนึ่งเดือนแล้วในเมืองใหญ่ เฝ้าฝันถึงวันได้ดี มีงานที่ตามวาดหวังไว้ คือวันหนึ่งที่หัวใจ จะหอบรักไปซบอุ่นไอ ดิน อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกายข้างกองไฟ ยังมีไออุ่น กลับจากนายังหอมละมุน รุ่นดอกราตรีลอยลมข้างทางอยู่เมืองหลวงยามเหงาทนหนาวโดยเดียวดายตากแสงไฟนีออนก็ไม่สาง ดังเศษดาวลอยในฟ้ากว้างพรุ่งนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร หลับตาฝันถึงภาพบ้านเรายังเห็นยอดพร้าวไว้ในแสงเดือน ลมหนาวคืนนี้ย้ำเตือนผ่านอีกหนึ่งเดือนแล้วในเมืองใหญ่ เฝ้าฝันถึงวันได้ดี มีงานที่ตามวาดหวังไว้ คือวันหนึ่งที่หัวใจ จะหอบรักไป ซบอุ่นไอ ดิน คือวันหนึ่งที่หัวใจ จะหอบรักไปซบอุ่นไอ ดิน ขอบคุณครับ มาลุกพุ่งเลยวันนี้นะฮะ เออคือดอกไม้ช่อหนึ่งอยากจะลองก็ลอง อ่ะ จ๊ะ ยังไงต่อจ๊ะมา ขอบคุณครับขอบคุณครับ ต้องให้สุดใจนะ ต้องฮักให้สุดใจความซื่อต้องได้หัวใจ ต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้พ่อแม่เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักน้อยๆพอเจอปัญหาเล็กน้อยย่านแต่แม่สิปล่อยมือ เพราะอันนี้คือลูกชายจน จึงอยากได้คนจริงใจ เว้นไปสักที่หนึ่งนะ ไม่ค่อยสมควร นะฮะ ไปแบบ วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยแล้วกัน จะอะไรอะแม่ ขนมนะแม่จิ๋มฝากมาให้ ขนมจริงเหรอเนี่ยแม่ มันเป็นก้อนหินเนี่ย อบเทียนนะอันนี้โบลองกินดูก่อนสิถ้ากินได้ก็ปลอดภัย ฉันน่ะเป็นห่วงเธออยู่แล้วเธอหิวฉันก็ต้องกินก่อน รักดิ